ต้นนี้เป็นต้นมองหมาดมองใจนะคะ ดูดอกเขาดูต้นเขานะคะ ตอนมาก็มาในราคาประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ ต้นนี้ ไม้ส่วนใหญ่ที่สวนเราจะเป็นไม้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ มีคีดกับ โป๊บ แต่โป๊บต้นนั้นตายไปแล้วที่มาในราคา สิบห้า บาทนะคะ อันนี้คือคีดนะคะ สูงเท่าต้น สองร้อย นะคะ อันนั้นต้น สองร้อย เนี่ยมาต่อกันที่มงหมาดกันต่อนะคะ มงหมาดก็คือ อ่า เราก็ได้มาเขาก็ออกดอกมาจึ้งหนึ่งน้อยๆนะคะ ประมาณสองดอกมาให้เราเห็น แล้วเราก็ไปทำการแต่งกิ่ง ซึ่งมันผิดมากๆเลยนะคะ กับมงหมาดเนี่ย เพราะว่ามงหมาดเขาเป็นไม้ที่แบบว่า เออ เขาไม่แตกกิ่งจริงอ่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราเห็นดอกเขาแล้วนะคะ เราก็เด็ดแค่ข้อเขาออก เขาก็จะแตกได้เหมือนเดิมค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยให้เขาแตกใหม่ ก็จะได้ต้นขนาดนี้ เพราะว่าเคยลองตัดแต่งแล้วเขาไม่โตนะคะ ฉะนั้นเราก็ตัดแต่งแค่นี้พอค่ะ มงหมัดค่ะ